สวัสดีครับแฟนคลับสงขลาอัปเดตวันนี้ผมต้นหาดใหญ่นำทุกท่านมาสู่พื้นที่ของที่พักสงฆ์ภูผายาติการามบ้านพรุหาดใหญ่นะครับเพื่อดูกิจกรรมของชาวพุทธในส่วนของการบรรพชาสามเณรนะครับในภาวะของโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้กิจกรรมทางศาสนาทางพุทธของเราเนี่ยจะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากเดิมก่อนโควิดระบาดและขนาดโควิดระบาดตอนนี้เนี่ย แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปชมกันภายใต้บรรยากาศของ แมกไม้นะครับในบรรยากาศของที่พักสงฆ์ภูผายาติการามครับถือว่าเป็นที่พักสงฆ์อีกที่หนึ่ง ที่พร้อมต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่ สนใจนะครับมาร่วมทำกิจกรรมมา ทำบุญนะครับรวมถึงมาพักผ่อนกันด้วยเพราะพื้นที่นี้เหมาะในการพักผ่อนหย่อนใจมากๆครับในพื้นที่ของริมเขาแบบนี้และพื้นที่ด้านล่างก็จะเป็น สายน้ำนะครับที่มีการไหลของน้ำตลอดปีนะครับที่นี่สมบูรณ์มากแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับวันนี้นำเข้าสู่การพบปะกับกิจกรรมในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดในพื้นที่หาดใหญ่ครับจากสงขลาอัปเดตครับไปครับ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์แค่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตร
สงขลาอัปเดตวันนี้ถือว่ามาเยี่ยมที่พักสงฆ์ภูผายาติการามที่บ้านพรุนะครับวันนี้ได้เจอกับลุงหนวด
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้ด้วยกิจกรรมที่ชื่อว่าอะไรครับ
การบรรพชาสามเณรนะครับการบรรพชาสามเณร
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปเรียนในพระพุทธศาสนา
ครับ เนื่องจาก ที่มาที่ไปของการบรรพชาวันนี้เห็นว่าเนนเนี่ย เป็นกำพร้า
ครับ เณรเป็นคือ
สามเณรกำพร้า
สามเณรตอนนี้กำลังบวชได้ยินเสียงพระสวดอยู่ไกลๆนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้กำลังสวดพรเพื่อที่จะทำการตักบาตรทำการบรรพชาใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ เล่าที่มาที่ไปนิดนึงของสามเณรสองรูปนี้ก็คือเดิมๆเนี่ยเขามีอาชีพอยู่ที่สงขลา
ครับ
เป็น เด็ก ขายดอกไม้
ครับ
ขายพวงมาลัยอยู่ตามสถานบันเทิง
อืม อืม
ที่สงขลา
อืม
พอเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยสถานบันเทิงปิดไป
ครับ
เขาก็ขาดรายได้
อืม
เนื่องจากว่าเขาเป็นสามเณรที่กำพร้าไม่มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่
ครับ
อาศัยอยู่กับญาติเท่านั้นเองนะครับ
ครับครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของที่พักสงฆ์ก็ได้ไปเจอก็เลยพูดคุยว่าถ้าอย่างนั้นเอามาบวช
อืม
เรียนดีกว่าเพราะ
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งโรงเรียนเขาก็ยังไม่เคยได้เรียนแม้แต่ชั้นเดียว
อืม
กอไก่ยังอ่านไม่ออกครับสองคนนี้
อืม อืมก็คือยังเป็นเด็กขาดโอกาสง่ายๆอืมขาดโอกาสเนื่องด้วยหนึ่งกำพร้า
นะครับ ขาดโอกาสครับ ครับ
ก็คือขาดที่พึ่ง
ขาดที่พึ่งครับใช่ครับ
อ่า จำเป็นจะต้องดิ้นรน
ดิ้นรนเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองประมาณนี้
อ่าและ พอเจอกับพิษโควิดนะครับก็
ก็หนักเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้
ใช่ครับ
ครับเพราะนั้นก็ ก็ได้โอกาสนี้ก็น่าจะเข้าสู่ในบวรพุทธศาสนาได้ก็คือการเข้ามาอบรมมาเรียนเรียนหนังสือนะครับ
ใหญ่ ครับ เรียนหนังสือ
ซึ่ง มีค่าใช้จ่ายที่น้อย
ครับ
นะครับเรียกว่าเป็นการ เรียนทางพระหรือว่าเรียนทางเนนนะครับ
เรียนทางพระ แล้วก็เรียนควบคู่ไปกับทางโลกด้วย
ใช่
ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ครับ
ครับ
ที่นี่ สำหรับผู้ด้อยโอกาสต่างๆที่ต้องการจะบวชเรียนเราบวชให้ฟรีนะครับ
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ครับ
วันนี้จะเห็นว่าญาติโยมข้างๆวัดข้างๆที่พักสงฆ์ก็จะมาช่วยกันเป็นโยมอุปถาก
ครับ คือไม่มีคุณพ่อคุณแม่
ไม่มีครับวันนี้
อ๋อ
ไม่มีครับเพราะว่าเป็นกำพร้า
คือเป็นโยมที่เอ่อเรียกว่า เห็น เนนทั้งสององค์เนี่ย
ครับ
นะครับหรือว่านาคนาคเนี่ย
ครับที่มาอยู่มาอยู่วัดก็ร่วมเดือน
อ่า น้องๆเนี่ยนะครับก็มามา
ครับ
ถือว่าเป็นเป็นเป็นโยมอุปถากนะครับหรือว่าโยมที่อุปถัมภ์
ครับ อุปถัมภ์
การบรรพชาครั้งนี้
บรรพชาในครั้งนี้ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องครับ
อืม
ผู้ที่จะมาบวชเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
ก็คือไม่ไม่เฉพาะสามเณรสองรูปนี้คนอื่นก็เหมือนกันที่ได้โอกาสคือไม่มีโอกาสที่จะได้ไปร่ำเรียนเนี่ยเรายินดีที่จะบวชแต่มีเรามีกฎข้อบังคับอยู่ว่าถ้าบวชที่นี่ต้องเรียนแล้วเรียนก็เรียนฟรีด้วยทุกอย่างฟรีหมด
อืมอืม อืม อืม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 
ทางที่นี่จะส่งเรียนจนถึงขั้นปริญญาถ้าตัวเองมีความสามารถในการเรียน
อืม หมายถึงว่าสูงสุดที่น้องก็สามารถทำได้
บัตรอาสูงสุดที่ทำได้ชั้นปริญญาตรี
อ่าอ่า สมมติว่าเรียนไปถึงม หก แล้วไม่ไหว
ครับไม่ไหวก็
อ่าสึกออกมา
สึกออกมา
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอ่อทางเจ้าวาดทางเจ้าสำนักไม่ว่า
ไม่ว่าเพราะว่าสามารถ
อืมแต่ว่าถ้าต้องการเรียนต่อให้ให้สูงสุด
ก็ได้
ก็คือปริญญาตรีแน่นอน
แน่นอนครับ
อืมอืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีสถาบันที่เปิดรองรับอยู่แล้วนะครับทั้งมัธยมประถมมัธยม
ส่งให้เรียนแน่นอน รองรับอยู่แล้ว ครับประถมมัธยม
และ ปริญญาตรีที่เป็นสายทางพระ
ปริญญาตรี ใช่ครับ
อ่าสายทางศาสนาเนี่ยนะครับก็มีหลายที่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเองก็ก็เรียนมาทางนี้นะครับผมเองเนี่ยตอนม
ครับ
สี่ถึงมหกเนี่ยผมบวชเนรนะสามปีอ่าเรียนเรียนจนจบมหกแล้วก็สึกออกมา
ครับ บวชเณรก็เรียนเหมือนกัน อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็มาต่อปริญญาตรีผมก็จะใช้วิธีนี้
ก็แบบเดียวกัน
นะครับค่าค่าใช้จ่ายมันจะน้อยมาก
น้อยมากครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม เพราะเราอยู่ในวัด
ครับ
นะครับเราก็เลย
แต่นี้ถ้าใครมาบวชที่เนี่ยค่าใช้จ่ายจะตกเป็นภาระของที่นี่อย่างเดียว
ครับ อืมอืมอืม
คือตัวเองมีหน้าที่ตั้งใจเรียน
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
เราไปส่งเรียนเรียบร้อยที่วัดกลางสงขลา
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับการบรรพชาสามเณรในช่วงโควิดสิบเก้า
ในช่วงโควิดสิบเก้า
นะครับ อาจจะไม่สะดวกในการอ่าก็เรียกว่าอุปัชฌาย์ก็ต้อง อ่าปิดแมสนะครับสามเณรที่จะบวชก็ต้องปิดแมสนะครับโยมอุปถากต่างๆก็ต้องปิดแมสนะครับ
ครับ ปิดหมดเลยครับ ปิดหมดเลยครับ
ที่นี่ได้ข่าวว่าดูแลเรื่องของการเช็คอิน
ครับ
นะครับตรวจคัดกรอง
เรียบร้อยครับผมจัดการเรียบร้อยครับผม
ก่อนจะเข้ามา วัดอุณหภูมินะครับล้างมือแอลกอฮอล์
เรียบร้อยมีทุกอย่าง ทุกอย่างพร้อมครับ
นะครับใช้มาตรการ Social Distancing ตามระยะพอสมควรนะครับ
ตามพอสมควรครับ
พอสมควรเพราะเท่าที่ดูเนี่ยเรา เราอาจจะไม่เป๊ะที่เม็ดเดียวหรือสองเม็ดนะครับเราอาจจะมีการเข้าใกล้กันบ้างแต่ว่าเรามีการป้องกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งให้เราให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ
อีกบรรยากาศหนึ่งครับอีกบรรยากาศ ใช่ครับใช่
รายการสงขลาอัปเดตก็ถือว่ามาเยี่ยม มาดูบรรยากาศแล้วก็นำเสนอภาพและเสียงให้กับ พี่น้องที่กำลังชมอยู่ได้ติดตามกันได้ชมกันได้รู้กัน
ท่านผู้ชม ได้รู้กัน
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ตอนนี้
นะครับ
เชื้อที่ระบาดอยู่ตอนนี้ในประเทศยังเยอะอยู่ต่อวันนะครับวันเรายังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันและก็ยังมียอดผู้เสียชีวิตทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องป้องกันก็คือป้องกันตัวเอง
ครับครับ ยังเยอะอยู่ใช่ครับใช่ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด
นะครับ
นะครับ
ลดการไป ปฏิสัมพันธ์ให้ให้น้อยที่สุดอืมให้น้อยที่สุด
ครับ ให้น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็น
เอาเท่าที่จำเป็น
ครับ
นะครับ บางคนก็บอกว่า ให้ฉันอยู่บ้านอย่างเดียวฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ทำมาหากินเลยเนี่ย
ครับ
มันก็จะลำบากเพียงแต่ว่าเราออกไปได้แต่เราต้องป้องกัน
ใช่ครับ ป้องกันครับครับ
นะก็ขอบคุณลุงหนวดด้วยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ